สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเครื่องเขียนที่ขายนะ ใครสนใจอยากดูรูปสินค้าทางร้านนะคะ ก็สามารถทักมาขอได้ทางไลน์นะคะ หรือใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอมาได้เหมือนกันนะคะ มาสั่งซื้อได้ทางไลน์ค่ะ จะมีทั้งหมดสี่ไลน์ให้เลือกนะคะ ตรงนี้จะเป็น id line นะ ใครนะคะไม่สะดวกทางไลน์สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เดี๋ยวเพจ Facebook เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ ส่วนใครนะคะอยากติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ IG:y.squishy ค่ะ นี่นะก็จะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นใบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ จะเป็นแบบกระเป๋าดินสอค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบกระเป๋าดินสอราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพไปได้เลยนะคะ ลายแรกเป็นลายชินามอนนะคะ เป็นสีใสแบบนี้ แล้วก็จะมีป้ายตรงนี้ให้ด้วยนะคะ น่ารักมากชินามอน เจ็ดสิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะเป็น My Melody นะคะ แบบแรกก็จะเป็นแบบนี้ใสๆข้างๆนะคะ ส่วนแบบต่อมานะคะก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ เป็นทรงกระบอกแบบนี้ สีสวยมากนะคะ เจ็ดสิบ บาทนะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแบบมิกกี้เมาส์นะคะ เป็นทรงกระบอกก็จะเป็นสีนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้นะจะเป็นแบบกูเดทามะนะคะ เป็นสีใสทรงกระบอกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น My Melody อีกแบบนะคะ เป็นทรงกระบอกนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นรูปสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ แต่ละอันบางชิ้นนะคะ ก็จะมีตรงที่จับนะคะ จะมีแถมไปให้เป็นเหมือนพวงกุญแจนะ แล้วแต่บางชิ้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลายปอมปอมปูลินสีเหลืองนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบกระเป๋าดินสอไซส์ใหญ่นะคะ กระเป๋าดินสอไซส์ใหญ่นะคะ จะมีทั้งหมดสี่แบบนะคะ แบบแรกนะจะเป็นลายชินามอนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นลาย My Melody นะคะ อันนี้ด้านหลังจะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ก็อันนี้จุได้เยอะมากๆ เพราะว่าเป็นไซส์แบบใหญ่มากๆนะคะสำหรับคนที่มีปากกาเยอะๆนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นลายแบบปอมปอมปูลินนะคะ ด้านหลังจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ด้านหน้าก็เป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นลาย My Melody นะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้านะคะ จะเป็นผิวผ้านะ ราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเป็นกุเรทามะนะคะ อันนี้จะเป็นแบบหนังๆนะคะ แล้วก็จะมีพวงกุญแจอันนี้แถมให้ด้วยนะคะ สีเหลืองอ่อนสวยมาก เจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกุเรทามะเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นแบบผ้านะคะ ก็จะเป็นไซส์แบบเล็กๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสีเหลืองนะแบบนี้ค่ะ เนื้อผ้านะ อันนี้ราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกล่องดินสอกีวีนะคะ อันนี้จะมีสองชั้นนะคะ มีชั้นเล็กอยู่ด้านในด้วยนะคะ ก็อันนี้ราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ จะเป็นกล่องแบบเล็กๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบชินามอน อันนี้ราคา แปดสิบ บาทนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นมีตัวคำนะคะ ชินามอนขึ้นมานะคะ เป็นสีทองนะ สวยมากๆนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีทองด้วยราคา แปดสิบ บาทนะคะ ใบละ แปดสิบ บาทนะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นกระเป๋าดินสอราคาใบละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็ สี่สิบเก้า บาทแบบแรกนะคะ จะเป็นลายการ์ตูนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบบางๆนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อพลาสติกนะคะ ลายแรกนะคะเป็นลายคิตตี้ อันนี้เป็นลายด้านหน้าด้านหลัง สนใจลายไหนแคปภาพได้เลยนะคะ ส่วนนี้เป็นลาย My Melody นะ ต่อมานะคะเป็นลายกุเรทามะแบบแรก กุเรทามะอันนี้มีสองลายนะคะ นี่เป็นลายแรกนะคะ ส่วนนี้จะเป็นลายที่สองนะคะ นี่ราคาใบละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็อันนี้จุได้เยอะนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบบางๆนะคะ แต่ว่าจะสูงขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ราคาใบละ เจ็ดสิบ บาทนะ มีสี่แบบให้เลือกนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะก็เป็นราคา สี่สิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นกระเป๋าดินสอทรงเล็กแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ลายนะคะ สนใจลายไหนแคปภาพไปได้เลยนะคะ นี่นะมี หก ลายตามนี้เลยนะคะ ก็ตัวนี้นะจะเป็นกระเป๋าดินสอแบบไซส์พกพาประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนไซส์เล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีซิปตรงกลางนะคะ เป็นซิปเดียวนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลายของตามด้านหน้าเลยนะคะ แบบนี้นะ น่ารักมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละลายคร่าวๆว่าลายด้านหลังเป็นไงนะคะ อันนี้เป็นไม้ยูนิคอร์นด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นหมีแพนด้าสีชมพูนะคะ อันนี้ลายด้านหน้าด้านหลังนะคะ ต่อมานี้เป็นลายมาการองนะคะแล้วก็จะมีเป็นลายนี้เป็นสีแบบม่วงๆนะคะ สุดท้ายนะคะจะเป็นลายแบบโดนัทสีเขียวนะคะ ลายด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แต่ละลายน่ารักมากๆนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะ คุ้มมากนะคะ เป็นกระเป๋าดินสอค่ะ กล่องดินสอนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสองชั้นนะคะ แล้วก็จะมีกระจกด้านหน้าด้วยตรงนี้เป็นกระจกนะคะ นี่นะ เป็นกลมๆนะคะ ก็ไม่ต้องพกกระจกแยกไปเลยนะคะ อันนี้ก็เวลาเปิดมาจะมีชั้นลอยขึ้นมาหนึ่งชั้นด้วยนะคะ มีลายนี้ลีลาคุมะ แล้วก็ลายนี้เป็นลายมิกกี้เมาส์สีชมพูนะคะ ราคาอันนี้กล่องละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สามสิบเก้า บาทคุ้มมากนะ เซตเครื่องเขียนลีลาคุมะนะคะ สามสิบเก้า บาทนะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ นี่ราคา สามสิบเก้า บาทคุ้มมากนะคะ ก็จะให้เยอะมากๆ ให้ทั้งดินสอนะคะ ยางลบไม้บรรทัด แล้วก็มีกล่องดินสอแบบกลมๆแบบนี้ด้วยนะคะ น่ารักมาก สามสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้นะคะเป็นกระเป๋าคาดเอวนะคะ ก็ตัวนี้นะคะสะดวกมากๆสำหรับเวลาออกไปข้างนอกนะคะ แล้วพกของไปเล็กน้อยนะคะ เราก็สามารถใช้กระเป๋าคาดเอวแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเอาไว้ใช้ทำเป็นกระเป๋าดินสอก็ได้นะ นี่นะคะก็จะมีที่คาดให้นะคะ ตัวนี้มีสองลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลายนะคะ ราคาใบละ แปดสิบ บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะนี่นะจะเป็นแฟ้มใส่เอกสารนะคะ ก็แบบแรกนะคะจะเป็นแฟ้มแบบนี้นะคะ คือแฟ้มสองช่องนะคะ ช่องแรกนะคะจะเป็นแบบกระดุมปิดแบบนี้นะคะ ก็เปิดปิดปกติเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นแฟ้มแบบสอดนะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆนะคะ เพราะว่าคุ้มมากๆเลยใส่ได้ทั้งสองแบบนะคะ แยกงานได้นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบกระดุม ส่วนด้านหลังก็เป็นแบบสอดแบบนี้นะคะ นี่ แล้วลายหน้าหลังไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ลายแรกก็จะเป็นลายนี้นะคะ ลายเลียคุมะนะ ลายต่อมานะคะจะเป็นลายแมวนะคะ นี้ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นลายลิลักคุมะสีฟ้าค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นลายแบบมิกกี้เมาส์นะ หน้าหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแฟ้มอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบกระดุมล้วนอย่างเดียวเลยนะคะ ก็จะเป็นลายนี้ค่ะลายแมวนะคะ ราคาเท่ากันนะคะ สามสิบเก้า บาททั้งสองแบบเลยนะคะ ตัวนี้แนะนำมากๆนะคะ ก็ใส่เอกสารได้นะคะ เป็นไซส์ เอ สี่ นะคะ นี่ ราคา สามสิบเก้า บาทค่ะ แบบต่อมานะคะก็จะเป็นสองตะกร้านี้นะคะ จะเป็นพวกกระดาษโน้ต สมุดโน้ตนะคะ เทปนะคะ แล้วก็มี Post-it ด้วยนะคะ ก็เริ่มที่แบบแรกตะกร้านี้กันก่อนนะคะ แบบแรกจะเป็นสมุดโน้ตนะคะ ราคาเล่มละ สิบ บาทนะ ลายแรกนะคะจะเป็นลาย Hello Kitty ด้านในก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ หน้าปกเป็นสีใสๆแบบนี้ค่ะ ลายต่อมานะคะก็จะเป็นลายนี้นะคะ ลาย My Melody นะคะ ด้านในก็จะเป็นสีแบบนี้ ลาย My Melody ค่ะส่วนในนี้นะคะจะเป็นลายลีลาคุมะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีใสเหมือนกัน แล้วก็ด้านในก็จะเป็นเส้นนะคะ สนใจลายไหนแคปภาพไปได้เลยนะ เล่มเล็กอันนี้ราคา สิบ บาทนะคะ แบบต่อมานะคะจะเป็นเล่มไซส์กลางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลาย Hello Kitty สีม่วงค่ะ ด้านในเป็นเส้นนะคะ สีดำแบบนี้ค่ะ ก็อันนี้นะคะ สมุดทั้งสี่แบบอันนี้นะ เป็นไซส์พกพานะคะ สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้นะคะ เวลาจดการบ้านจดอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าคำศัพท์ไปท่องข้างนอกประมาณนี้นะคะ ก็แนะนำสีเล่มนี้นะ สำหรับใครอยากได้สมุดพกพานะคะ อันนี้ สิบ บาท อันนี้ สิบสาม บาทนะคะ อันนี้นะคะเป็นสมุดโน้ต We Bare Bears นะคะ ก็ตัวนี้ราคาเล่มละ ยี่สิบ บาทนะคะ ด้านในนะเป็นกระดาษไม่มีเส้นนะคะ ก็เป็นกระดาษโล่งๆเลยนะคะ จะเป็นสีออกเหลืองๆด้วยนะคะ ถนอมสายตานะคะ จะมีสีชมพูนะคะ กับสีเหลืองนะ ราคาเล่มละ ยี่สิบ บาทนะคะ สายดึงก็จะเป็นสายประมาณนี้นะคะ ยี่สิบ นะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสมุดโน้ตลายการ์ตูนนะคะ อันนี้ราคาเล่มละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ก็อันนี้นะคะตัวอย่างของด้านในนะคะ จะเป็นสีขาวดำนะคะ แต่ว่าจะมีตกแต่งเป็นตามลายของด้านหน้านะคะ อันนี้ราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ก็จะมีลายโกเดทามะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายหมีภูสีชมพูนะคะ ลาย Hello Kitty ค่ะ ลาย Hello Kitty อีกแบบนะคะ ลายลีลักคุมะนะ แล้วก็จะมีเป็นลายกุเดทามะนะคะ ราคาเล่มละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นไซส์พกพาเหมือนกันนะคะ สามารถพกพาได้ แล้วลายน่ารักมากๆนะคะ ตัวนี้แนะนำนะ เป็นลายการ์ตูนนะคะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นกระดาษคั่นหนังสือนะคะ ก็กระดาษคั่นหนังสือนะคะ ใช้สำหรับคั่นตามนี้นะคะ ก็คั่นตามหน้าต่างๆนะคะ ว่าหน้าไหนแยกอะไรแยกประเภทของหนังสือนะคะ แล้วก็สามารถโน้ตตรงที่คั่นได้ด้วยนะคะ นี่นะจะมีพื้นที่ว่างให้โน้ตอยู่นะคะ เริ่มที่ลายแรกนะคะ จะเป็นสองลายนี้นะคะ อันนี้เป็นลายอิตาลีนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นลาย Funny Bear นะคะ เป็นลายน้องหมีนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ แพ็คนี้ก็จะเป็นลายต่างๆคละอยู่ในหนึ่งแพ็คนะคะ หนึ่งแพ็คให้เยอะมากนะคะ นี่นะความหนานะคะ แล้วก็ใช้ได้หลายลายด้วยนะคะ ลายแรกก็จะเป็นลายนี้นะ ลายต่อมานะคะ จะเป็นลายน้องสัตว์ อันนี้คุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าใช้สามารถคั่นหนังสือได้ แยกประเภทหนังสือได้นะคะ ว่าต้องอ่านหน้าไหนบ้างนะคะ เน้นหน้าสำคัญก็ได้ด้วยนะ แนะนำนะคะ ราคาแพ็คละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ให้เยอะมากนะ แล้วก็ต่อมานะคะในตะกร้านี้นะจะเป็นราคากระดาษโน้ต ยี่สิบห้า บาทหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราให้ดูแต่ละลายสนใจลายไหนแคปภาพนะคะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายปอมปอมปุรินอันนี้นะคะ ลายต่อมานะคะเป็นลายลิลักคุมะนะคะ อันนี้เป็นลายกุเรทามะ กุเรทามะอีกแบบนะคะ แล้วก็มีเป็นลายชินามอนนะคะ แล้วก็เป็นลายแมวอันนี้นะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ยี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นไซส์จิ๋วๆแบบนี้นะคะ ก็มีเป็นลายแมวมารีนะคะ อันนี้เป็นลายปอมปอมปุรินนะคะ แล้วก็ลายลิลักคุมะนะคะ สีแดงนะคะ ลายมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็กระดาษโน้ต ยี่สิบห้า ต่อมานะคะ มีลายชินามอนนะคะ ลาย My Melody นะคะ แล้วก็จะเป็นลายลิลักคุมะสีแดงแบบนี้นะคะ ก็จะให้ประมาณนี้เลยนะคะ ใช้ได้นานนะคะ ลายแต่ละลายน่ารักมาก ส่วนกระดาษโน้ตอันนี้นะคะ จะเป็นกระดาษโน้ตแบบ สองอันแบบนี้นะคะ คือหนึ่งแพ็คนะ จะได้สองแบบนะคะ แล้วเราสามารถดึงแยกออกมาใช้ได้ด้วยนะคะ หรือว่าใช้คู่กันก็ได้นะคะ จะมีเป็นลาย My Melody นะคะ ลายกุเรทามะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นลาย Hello Kitty นะคะ ก็แนะนำกระดาษโน้ตราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ เพราะว่าเป็นราคาที่ย่อมเยานะคะ คุ้มค่ามากๆนะ แล้วก็จะได้กระดาษโน้ตไปโน้ตนะคะ เป็นไซส์แบบเล็กๆพกพานะคะ แนะนำนะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตะกร้านี้นะคะ ก็เริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตในตะกร้านะคะ ราคา สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้ สาม ชิ้นสามารถคละแบบได้นะคะ คละได้เลย อันไหนราคา สามสิบห้า บาท ซื้อ สาม ชิ้นหนึ่งร้อยเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะแบบแรกนะก็เป็นกระดาษโน้ตในตะกร้านะคะ นี่นะคะให้เยอะมากๆ ความหนาของกระดาษนะคะ คือใช้ได้นานเลยคุ้มมากนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษหมดสามารถเก็บตะกร้าไปใช้ต่อได้ด้วย อันนี้เราแนะนำมากๆนะคะ เพราะว่ามันคุ้มค่ามากได้ตะกร้าไปด้วยนะคะ ก็จะมีลายชินามอนนะคะ ลาย My Melody นะ สนใจลายไหนแคปภาพได้เลยนะคะ ลายกุเรทามะค่ะ ลายลิลักคุมะ แล้วก็จะมีเป็นลายลิลักคุมะสีชมพูนะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะ ตัวนี้ก็เป็นกระดาษโน้ต สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อย บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้จะได้หนึ่งร้อยแผ่นนะคะ ก็ใช้ได้นานนะคะ ลายแรกก็จะเป็นลายนี้นะคะ มีประมาให้ด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ว่างนะคะ แล้วก็มีที่เขียนวันที่ให้ด้วยนะ นี่นะคะ ได้เยอะมาก หนึ่งร้อย แผ่น สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อย เท่านั้น ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแบบ Post-it นะคะ ก็จะเป็นกระดาษแบบมีเทปกาวบางๆติดให้นะคะ สามารถเอาไปแปะตามที่ต่างๆได้เลยนะคะ ก็จะมีลายนี้นะคะ เป็นลายมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ลายนี้เป็นขนมปังนะคะ ไข่ดาวนะ ได้ สามสิบ แผ่นนะคะ เป็น Post-it นะคะ หรือว่ากระดาษกาวนะคะ ราคา สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อย บาทนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตนะคะแบบ two ways นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นแผ่นยาวๆนะคะ แล้วหนึ่งแผ่นจะได้หลายลายนะคะ สามารถพับได้นะคะ ก็จะมีที่เก็บให้นะคะ แล้วก็สามารถแบ่งออกมาใช้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของลายด้านในก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ ลายน่ารักมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ ลายแบบน่ารักมาก เป็นลายเจ้าหญิงนะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อย แบบต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ตไซส์ใหญ่เลยค่ะ หนึ่งแพ็คนะคะ จะได้ทั้งหมด ห้าสิบ แผ่นนะคะ ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ใหญ่มากก็โน้ตได้เยอะนะคะ มีลาย Hello Kitty นะคะ อันนี้ก็เป็นลาย Hello Kitty อีกแบบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายปอมปอมปรินอันนี้นะคะ แนะนำนะ ใครอยากได้กระดาษโน้ตไซส์ใหญ่นะคะ ได้เยอะมาก สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อย เหมือนกันนะคะ จะเป็นสติกเกอร์นะคะ หนึ่งแพ็คได้สองแผ่นนะคะ เป็นลายหินแบบนี้ นี่นะ ได้สองแผ่นตามนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเขียนข้อความไว้บนสติกเกอร์ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็สำหรับใครจะใช้เป็นหัวข้อก็ได้นะคะ ไปแปะตรงหัวข้อแล้วก็เขียนลงไปนะคะ สามสิบห้า สามชิ้นร้อยค่ะ อันนี้เป็นเทป สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ จะมีลายแรกนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเหมือนลายวิวนะคะ ก็จะมีเหมือนทะเลนะคะ แล้วก็จะเป็นเมืองประมาณนี้นะคะ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ จะเป็นลายออกเข้มๆเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นลายต้นไม้นะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ กระดาษโน้ตนะคะ อันนี้จะเป็นแบบราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ ก็หนึ่งแพ็คจะได้ทั้งหมด ห้าสิบ แผ่นนะคะ เราก็จะเป็นลายแบบเต็มแผ่นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ลายสวยมากๆนะคะ ลายแรกเป็นลายนี้ ลายต่อมานะคะ อันนี้เป็นกระดาษโน้ตแนวตั้งนะคะ ส่วนกระดาษโน้ตแนวนอนนะคะ ก็จะมีสองลาย ลายนี้กับลายนี้นะคะ อันนี้แนะนำนะ กระดาษเนื้อดี แล้วก็ลายน่ารักนะคะ นี่ลายสวยมาก สามสิบเก้า บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตแบบสามแบบนะคะ ก็คือหนึ่งแพ็คนะ จะได้กระดาษโน้ตถึงสามลายด้วยกันนะคะ นี่นะ ได้สามลายตามนี้เลยนะคะ ลายน่ารักมากนะคะ ก็จะเป็นลายเกี่ยวกับตามด้านหน้านี้เลยนะคะ อันนี้แพ็คละ สี่สิบห้า บาทนะคะ ถ้าซื้อสองแพ็คเหลือแพ็คละ สามสิบเก้า บาทนะคะ ได้ทั้งหมด เก้าสิบ แผ่นนะคะ ก็ลายละ สามสิบ แผ่นนะคะ เป็นกระดาษโน้ตไซส์ประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเซตกระจกกับหวีนะคะ แล้วก็จะมีที่เก็บด้วย อันนี้นะคะ สามารถใช้เก็บแป้งได้นะคะ ก็จะเป็นกระปุกใสแบบนี้นะคะ จะมีสามลายเป็นลายแมวมาลีนะคะ ลายมิกกี้เมาส์ก็จะมีสองสีตามนี้นะคะ ก็อันนี้นะ กระจกจะมีที่จับแบบนี้ด้วย น่ารักมาก เป็นกระจกทรงกลมนะคะ ราคา สามสิบเก้า บาทนะ จะมีทั้งหมดสามลายให้เลือกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบตารางนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเหมือน planner ก็ได้นะคะ เป็น to do list ก็ได้นะ ต่อหนึ่งเดือนนะคะ นี่นะก็จะเป็นสัปดาห์แล้วก็ให้หลายช่องมากนะคะ ก็ประมาณหนึ่งเดือนต่อหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็มีที่เขียนหัวข้อให้ด้วย อันนี้ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ กระดาษหนานะคะ แล้วก็สีชัดสวยมากนะคะ อันนี้กระดาษเนื้อดีมาก ห้าสิบเก้า บาทค่ะ สมุดโน้ตนะคะ ก็อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตปกแข็งนะคะ หรือว่าเป็นไดอารี่ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะจะมีที่ล็อกให้ด้วยนะคะ จะมีแม่กุญแจแล้วก็กุญแจให้ไขได้ด้วยนะ ก็สามารถล็อกได้นะคะ มีลายนี้นะคะ ลายแรกสนใจลายไหนแคปภาพไปนะ ราคานะคะ เล่มละ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้เป็นสมุดโน้ตแบบล็อกได้นะคะ เขียนไดอารี่ก็ได้ หรือว่าเขียนเป็นจดโน้ตต่างๆก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้นะจะเป็นสมุดโน้ตแบบบีบได้นะคะ ก็จะเป็นนิ่มๆนะคะ หน้าปกจะเป็นนิ่มๆ แล้วก็จะมีน้ำนะคะ กับแบบของตกแต่งด้านในอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลายแบบทะเลนะคะ แบบนี้ ลายน่ารักมากนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นที่เขียนประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ด้านในก็จะเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นดินสอกับปากกานะคะ ก็เริ่มที่แบบแรกนะคะ จะเป็นดินสอเปลี่ยนไส้นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นเปลี่ยนไส้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะมีทั้งหมด ห้า ลายให้เลือกนะคะ ก็จะมี ห้า ลาย ห้า สีตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นยางลบนะคะ แล้วก็จะปิดไว้ให้แบบนี้นะคะ ก็จะมียางลบในแท่งเลยนะคะ แบบนี้ราคาแท่งละ ห้า บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นลายแรกนะคะ จะเป็นลายขนมหวานนะคะ ส่วนดินสอเปลี่ยนไส้ลายต่อมานะคะ จะเป็นลายเจ้าหญิง อันนี้ก็จะมี สาม สีนะคะ สีฟ้าชมพูเขียวนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นกำปัดเล็กๆแบบนี้ ราคา ห้า บาทนะคะ อันนี้เป็นดินสอเปลี่ยนไส้สนใจแบบไหนแคปภาพไปได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นดินสอกดแกนนะคะ เริ่มที่แบบแรกจะเป็นแบบแกน สองจุดศูนย์ นะคะ ก็จะเป็นแกนหนานะคะ เป็นไซส์แบบที่ดินสอเหลาเลยนะคะ มี สาม ลายให้เลือกนะคะ สามสีตามนี้นะคะ อันนี้ สิบ บาทนะคะ แบบต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายนี้นะคะ เป็นลายเป็ดแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้เลย อันนี้เป็นดินสอกดแกนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นดินสอกดแกนลายต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกลมๆเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ ก็จะกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด สาม สีให้เลือกนะคะ ราคาแท่งละ สิบ บาทนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบดินสอกดแกนแบบเรียวแบบนี้นะคะ ลายหนูแฮมสเตอร์นะ จะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ นี่ก็จะเป็นแท่งแบบนี้เลย ราคาแท่งละ สิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปากกาแท่งละ สิบ บาทนะคะ จะมีเป็นปากกามายูนิคอร์นนะคะ แท่งก็จะเป็นสีพาสเทลนะคะ อันนี้ก็จะมีสีสีให้เลือกนะคะ แบบแรกจะเป็นลายมายูนิคอร์นนะคะ สิบ บาทค่ะ ปากกาเฟรนช์ฟรายนะคะ กับปากกาป๊อปคอร์นนะคะ ก็ราคาแท่งละ สิบ บาทเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบปากกาเข็มฉีดยาแบบนี้นะคะ ก็จะน้ำก็จะกลิ้งได้แบบนี้นะคะ ราคาแท่งละ สิบ บาทนะ ปากกาโซดานะคะ ก็จะเป็นกระป๋องแบบนี้ เป็นกระป๋องน้ำโซดาผลไม้นะคะ จะมีทั้งหมดสี่ลายให้เลือกนะคะ ด้ามก็จะเป็นสีใสแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ เป็นลายกระป๋องราคา สิบ บาทค่ะ อันนี้เป็นปากกายูนิคอร์นอีกแบบนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสีสีให้เลือกเหมือนกันนะคะ เป็นตัวกลมๆแบบนี้น่ารักมากนะคะ ด้ามก็จะเป็นแบบนี้เลย สิบ บาทค่ะ ปากกาหนูแฮมสเตอร์นะคะ ก็อันนี้จะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ สนใจสีไหนแคปภาพไปนะคะ ด้านบนก็จะเป็นดุกดิกแบบนี้นะคะ น่ารักมาก เวลาเขียนก็จะดุกดิกแบบนี้นะคะ ราคา สิบ บาทค่ะ ปากกาชานมไข่มุกนะคะ ก็ตัวนี้จะมีสีสีนะคะ แล้วก็อันนี้เวลาใช้ปากกาหมดสามารถแยกพวงกุญแจชานมไข่มุกไว้ห้อยกระเป๋าอะไรก็ได้นะคะ นี่คุ้มมากนะคะ ก็จะเป็นชานมไข่มุกแบบนี้น่ารักมาก อันนี้แนะนำนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ลายให้เลือกนะคะ แล้วก็น้ำก็จะเป็นสีตามแท่งแบบนี้เลยนะคะ ราคาแท่งละ สิบ บาทค่ะ ปากกาลายหมีต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด หก สีด้วยกันเลยนะคะ มีสีแล้วก็หน้าตามนี้เลยนะคะ สนใจอันไหนก็สามารถระบุมาได้ อันนี้เป็นสีน้ำตาล อันนี้เป็นสีดำนะคะ ลายหน้าตาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้น่ารักมากนะคะ ราคา สิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นปากกาคู่นะคะ ก็นี้ราคาคู่ละ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็ตกแท่งละ สิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะสามารถแยกออกได้นะคะ แยกออกแบบนี้นะคะ หรือว่าจะแบบติดกันแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เป็นปากกาคู่กันนะคะ อันนี้จะเป็นหมึกสีดำนะคะ จะมีสองแบบให้เลือกนะคะ นี่ แบบนี้เลยราคา ยี่สิบ บาทนะคะ คู่ละนะ ปากกากาแล็กซี่นะคะ ก็ปากกากาแล็กซี่นี้จะมีน้ำด้านในนะคะ ก็ไหลได้ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนกากเพชรให้ด้านในด้วยนะคะ นี่เห็นไหม นี่นะคะ แบบนี้เลย สวยมากๆนะคะ ก็จะมีทั้งหมดลายให้เลือกตามนี้เลย ห้า ลายนะคะ มีลายมายูนิคอร์นนะคะ ลายแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้เป็นลายแบบไอติมนะคะ ลายเฟรนช์ฟราย แล้วก็จะมีลายโคลานะคะ โค้กนะ นี่นะคะ อันนี้ราคาด้ามละ ยี่สิบ บาทนะคะ จะเป็นแบบด้ามใหญ่ แล้วก็สีก็จะเป็นสีพาสเทลแบบนี้ด้วยนะคะ สีอ่อนๆนะคะ ยี่สิบ บาทค่ะ ปากกาลบได้นะคะ ราคากล่องละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็จะเป็นลายกัปตันอเมริกาแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ลบนะคะ ที่ลบจะอยู่ด้านบนนะคะ เขียนแล้วก็ลบได้ด้วยนะ ปากกาลบได้นะคะ สี่สิบเก้า ค่ะ กบหลอดดินสอใสพาสเทลนะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบใสแบบนี้ แล้วก็มีกากเพชรให้ด้วยสวยมากๆนะคะ ก็จะเป็นลายแบบน้อยๆแบบนี้ แล้วก็จะมีสีพาสเทลอยู่ด้านบนนะคะ จะมีสีสีให้เลือกนะคะ ราคา สิบ บาทนะคะ นี่จุได้เยอะนะคะ กล่องใหญ่นะ สิบ บาทค่ะ กบหลอดดินสอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลายการ์ตูนนะคะ ราคา สิบเก้า บาท เริ่มที่ลายแรกก็จะเป็นลายทรงกลมแบบนี้นะคะ จะมีที่ปิดให้นะคะ ตรงที่เหลานะ ก็สามารถเก็บได้นะคะ เพราะว่าเศษก็จะไม่หล่นออกมาตรงที่เหลานะคะ จะมีทั้งหมด สาม ลายให้เลือกนะคะ อันนี้เป็นทรงแรกนะคะ สิบเก้า บาทนะคะ ทรงต่อมานะคะ จะเป็นทรงนี้นะคะ มีลายลิลักคุมะนะคะ ลายแมวสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ลิลักคุมะนะคะ ลายคิตตี้สีฟ้าชมพูแบบนี้ สิบเก้า บาทนะคะ ส่วนต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นลายทรงกระบอกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกลมๆไซส์พกพา อันนี้ก็จะพกพาได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นไซส์ค่อนข้างเล็กนะคะ ก็จะมีลายนี้นะคะ หมีพู อันนี้เป็นลายชินามอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายกูเดทามะนะคะ ลาย Hello Kitty นะคะ สนใจลายไหนแคปภาพได้เลยนะ อันนี้นะคะเป็นลาย My Melody ค่ะ แล้วก็ลายปอมปอมปุลินนะคะ นี่นะก็เป็นกูเดทามะนะคะ ก็จะมีลายตามนี้เลย สิบเก้า บาทนะคะ จะเป็นกบหลอดดินสอลายการ์ตูนแบบต่างๆนะ อันนี้นะคะเป็นเทปลบคำผิดนะคะ หรือว่าเป็นลิควิดแบบเทปนะคะ ราคาแพ็คละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สี่ ชิ้นแบบนี้เลยนะคะ สี่สิบเก้า บาทนะ คุ้มมากนะคะ ส่วนต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็นแบบยางลบนะคะ ก็เริ่มที่ลายแรกนะคะ อันนี้นะ สองชิ้น ห้า บาทนะคะ จะเป็นยางลบขนมเค้กนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ลายให้เลือกนะคะ สนใจลายไหนแคปภาพไปได้เลยนะคะ มีมี สาม ลายตามนี้เลย ราคาแพ็คละ ห้า บาทนะคะ ได้ถึง สอง ชิ้นด้วยกันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นลายแบบขนมของกินญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมี สาม ลายตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบยางลบในแพ็กเกจนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจให้นะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม ลายนะคะ สาม ลายตามนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นยางลบมิฟฟี่นะคะ ราคาก็ละ ห้า บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยางลบ สิบห้า บาทนะคะ ก็จะเป็นแบบได้ สอง ก้อนนะคะ อันนี้นะเปิดมานะคะ ด้านบนจะเป็นก้อนใหญ่นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นก้อนเล็กนะ ได้ถึง สอง ก้อนด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีที่ปิดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เป็นลายแมวมาลีสวยมากนะคะ ก็จะจับถนัดนะคะ จะเป็นแบบแท่งแบบนี้ ราคา สิบห้า บาทนะคะ ได้ถึง สอง ก้อน ลายน่ารักด้วยแนะนำนะ เป็นลายแมวนะคะ นี่สวยมากนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นยางลบแบบ Soft Eraser นะคะ จะเป็นยางลบนุ่มๆนะคะ ลบได้ถึง สอง บี เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นก้อนใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้คือใช้ได้นานมากๆนะคะ ราคาก็ละ หก บาทนะ เป็นยางลบไซส์ใหญ่นะคะ สนใจแคปภาพไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะจะเป็นไม้บรรทัดนะคะ เริ่มที่ลายแรกนะคะ แบบแรกจะเป็นราคาไม้บรรทัด สิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นแบบแข็ง แล้วก็จะเป็นสีใสแบบนี้นะคะ แล้วก็มีลายนะ จะมีเป็นลายกุเรทามะกับลายไมเมโลดี้นะคะ อันนี้ยาว สิบห้า เซนนะคะ ก็ใส่ได้ในกระเป๋าดินสอ ก็สามารถใส่ได้นะคะ เป็นพกพานะ แบบแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบเล็กๆแบบนี้เลย สิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าดินสอแบบ สิบสาม บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์แบบใหญ่นะคะ เป็นไซส์ยาว ยี่สิบ เซนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยาวสุดในร้านนะคะ ก็จะเป็นสีใสแล้วก็เป็นลายปอมปอมปูลินนะคะ อันนี้ สิบสาม บาทนะ ไม้บรรทัดแบบสุดท้ายอันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบสองลายนี้เลยนะคะ ยาว สิบห้า เซน อันนี้ก็ใส่ในกระเป๋าดินสอได้นะคะ เป็นสีใสนะคะ สีลายแรกนะคะ เป็นลายกุเดธรรมะกับลายไมเมโลดี้นะคะ ตรงอันนี้นะคะเป็นกลมๆนะ สามารถกลิ้งได้ตามทางตรงนี้เลยนะคะ อันนี้น่ารักมากแบบกลิ้งได้ไปมาได้นะคะ ราคา สิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบเครื่องเขียนที่ขายนะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอมาสั่งซื้อได้ทางไลน์นะคะ หรือว่าทักมาขอดูรูปสินค้าทางร้านได้ทางไลน์เหมือนกันนะคะ ทางร้านก็จะมีรูปสินค้าทางร้านเลยนะ เป็นเครื่องเขียนนะคะ ก็ทักมาได้ทางไลน์ตรงนี้จะมี id line นะคะ มีสี่ไลน์ให้เลือกค่ะ ใครไม่สะดวกทางไลน์นะคะ สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เดี๋ยวเพจ Facebook เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ ส่วนใครนะคะอยากติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ IG:y.squishy ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ สามารถคลิกดูได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ